นิทานเรื่องซินเดอเรลล่าผู้ถูกรับใช้ นำเสนอโดยน้ำอุ่นแอนด์สโนว์คิว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่าซินโดเรลล่า คุณแม่ของซินโดเรลล่านั้นเสียชีวิตมาหลายปี แล้วคุณพ่อของซินโดเรลล่าก็ไปแต่งงานใหม่ จึงทำให้ซินโดเรลล่าต้องอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายและลูกสาวของแม่เลี้ยงใจร้าย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พี่สาวและแม่เลี้ยงใจร้าย ก็ใช้ให้เธอทำงานหนักมากๆจนเธอเหนื่อยล้า วันหนึ่ง ราชอาณาจักรประกาศว่า ราชอาณาจักรจะมีการจัดงานเต้นรำและหาคู่ครองจากเจ้าชายคนนั้นเพียงองค์เดียว
อุ๊ย คืนนี้เนี่ย ฉันกับลูกๆ จะได้ไปงานเต้นรำแล้ว ไปบอกลูกๆดีกว่า นี่ลูกๆจ๋า
ว่าไงคะท่านแม่
ท่านแม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือราชอาณาจักรเขาจะจัดงานเต้นรำ ใครที่สวยที่สุดในงานเต้นรำ คนนั้นจะได้มาเป็นคู่ครองกับเจ้าชายนะ
อุ๊ยจริงเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ
ใช่ใช่อนันตเซียมันดีมากๆเลยนะเจ้าชายคนนั้นน่ะถ้าฉันสวยที่สุดนะต้องได้ต้องได้มาเป็นคู่ครองกับฉันแน่ๆเลย
ไม่อ่ะ ฉันน่าหาที่ฉันจะได้เป็น
ระหว่างที่เธอกำลังทำงานบ้าน เธอก็ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับงานเต้นรำที่จะจัดขึ้นในคืนนี้ เธอจึงลงไปหาแม่เลี้ยง เพื่อที่จะขอไปงานเต้นรำด้วย เอ่อ ท่านแม่คะ
อะไรจ๊ะยายซินเดอเรลล่า
หนูได้ยินว่าคืนนี้จะมีการจัดงานเต้นรำด้วย หนูขอไปด้วยได้ไหมคะ
ฮะ คนอย่างแกน่ะเหรอ ฮ่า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 ทำงานบ้านไปเถิดจ้า ฉันให้แค่ลูกสาวของฉันไปเท่านั้น อนันตเซีย ดิเซล่า ไปเปลี่ยนชุดได้แล้วลูก เดี๋ยวต้องไปงานเต้นรำแล้ว
ค่ะท่านแม่
ค่ะ ท่านแม่
ซินเดอเรลล่ารู้สึกเศร้ามากๆเลยที่ซินเดอเรลล่านั้นไม่ได้ไปงานเต้นรำ แต่ถึงซินเดอเรลล่าจะเศร้าแค่ไหน ซินเดอเรลล่าก็ยังพยายามเข้มแข็ง และอดทนที่จะเผชิญหน้าต่อ เฮ้ย ถ้าฉันได้ไปงานเต้นรำนะ มันก็คงจะดีมากๆเลย ฉันก็จะได้เต้นรำกับเจ้าชายด้วย ฉันก็อยากมีอิสรภาพเหมือนกันนะ ก่อนที่แม่เลี้ยงจะไปงานเต้นรำ แม่เลี้ยงได้ขึ้นมาบอกกับซินเดอเรลล่าว่า
คืนนี้ทำงานบ้านให้สะอาดนะซินเดอเรลล่า ถ้าเกิดว่าบ้านไม่สะอาดนะ หึ เตรียมใจไว้เลย
ค่ะ คุณแม่ เดี๋ยวหนูจะทำงานบ้านให้สะอาดนะคะ
ดีมากซินเดอเรลล่า งั้นฝากด้วยนะซินเดอเรลล่า ฉันไปก่อนละ
หลังจากที่แม่เลี้ยงออกจากบ้านไป ซินเดอเรลล่าเธอก็รู้สึกเครียดมากๆ เพราะเธอต้องทำงานบ้านทั้งหมดตามที่แม่เลี้ยงสั่ง จริงๆเธอก็ไม่อยากทำหรอก แต่พอเธอนึกถึงเรื่องนั้นแล้ว เธอก็เริ่มร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บใจ <laughs> ทำไมฉันถึงไม่ได้ไปงานเลี้ยง ทำไมแม่เลี้ยงต้องใจร้ายกับฉันขนาดนี้ <laughs> ในระหว่างที่เธอกำลังร้องไห้ นางฟ้าก็โผล่มาหาเธอ
อ้าว เธอเป็นอะไรเหรอ ทำไมถึงร้องไห้ล่ะ ไหนบอกมาสิ
ก็แม่เลี้ยงน่ะสิ ไม่ให้ฉันไปงานเต้นรำเลย
เอาล่ะ ไม่ต้องร้องมานะ เดี๋ยวนางฟ้าคนนี้จะช่วยให้เธอไปงานเต้นรำได้เอง เดี๋ยวนางฟ้าจะพาไปเสกชุดเสกรถเอง ตามนางฟ้ามาเลยซินเดอเรลล่า เอาละเดี๋ยวฉันจะแปลงร่างสิ่งของนะ โอม จงเป็นรถ โอ้ ได้รถแล้ว เดี๋ยวต่อไปฉันจะเสกให้เธอเป็น เจ้าหญิงนะ โอม ซินเดอเรลล่า จงเป็นเจ้าหญิงซะ
อุ๊ย ชุดสวยมากเลยอะ โอ้ ฉันไม่เคยใส่อะไรแบบนี้มาก่อนเลย สุดยอดไปเลย ฉันมีความสุขมากๆเลยนะ นางฟ้า
ไม่เป็นไร ฉันยินดีที่จะช่วยเธอนะ แต่ฉันขอเตือนไว้ก่อนนะ ว่าฤทธิ์ของฉันมีแค่นี้ เธอจะต้องกลับบ้านก่อนเที่ยงคืนนะ พอเที่ยงคืนทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม
ซินเดอเรลล่าก็ตกปากรับคำเตือนและสัญญากับนางฟ้าว่าจะกลับก่อนเที่ยงคืน พอซินเดอเรลล่าขึ้นรถนางฟ้าทูนหัวก็โบกมือลากับซินเดอเรลล่า ผ่านไปสิบนาที ซินเดอเรลล่าลงจากรถและก็มาถึงปราสาทราชวังที่มีงานเต้นรำ ทันใดนั้นเจ้าชายได้เห็นเจ้าหญิงคนหนึ่ง มีหน้าตาสะสวยมากๆ และรูปร่างดีมากๆ แถมผิวสวยอีก จึงตกหลุมรักเธอคนนั้นมากๆเลย และเจ้าชายก็ได้เดินมาหาเธอ
โอ้ องค์หญิงครับ โปรดเต้นรำกับข้าด้วยเถิด
อ๋อ ได้ได้ค่ะ
โอ้ my god คนนั้นคือใครกันนะ เธอเหมือนซินเดอเรลล่ามากๆ
ใช่ใช่เธอคนนั้นน่ะ เธอเหมือนซินเดอเรลล่าจริงๆ
โอ้ไม่นะ เธอเธอเธอคนนั้นคือใครอะได้เต้นรำกับเจ้าชายด้วย โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลย
ทั้งคู่ก็ได้เต้นรำกันอย่างมีความสุข ก่อนที่จะถึงเวลาเที่ยงคืนที่ซินเดอเรลล่าจะต้องกลับบ้าน โอ้ เจ้าชายเพคะ ดิฉันจะต้องรีบกลับแล้วล่ะค่ะ
องค์หญิงอย่าเพิ่งกลับนะ โปรดอยู่ที่นี่ก่อน
ไม่ไม่ได้ค่ะ ฉันต้องรีบกลับแล้วค่ะ ทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิมลาก่อนนะคะ ระหว่างที่เจ้าหญิงกำลังรีบกลับ เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าก็ลืมรองเท้าแก้วเอาไว้ข้างหนึ่ง นี่องค์หญิงรอผมด้วยสิเอาไปละ เอ๊ะรองเท้าแก้วของใครน่ามาตกอยู่ตรงนี้ สงสัยฉันต้องตามหาเจ้าของรองเท้าให้ทั่วเมืองแล้วแหละ เฮ้ย รอดไปทีนะเรา แต่ก็ถือว่าฉันได้ไปเต้นรำกับเจ้าชายแล้ว เป็นความทรงจำที่มีค่ามากๆเลยละ หลังจากที่เจ้าชายพบรองเท้าแก้ว เจ้าชายจึงแจ้งพระราชา พระราชาจึงออกคำสั่งตามหาหญิงทั่วราชอาณาจักรที่เป็นเจ้าของรองเท้าแก้ว ใครเป็นเจ้าของรองเท้าแก้ว คนนั้นจะได้แต่งงานกับเจ้าชาย แต่กลับไม่มีใครใส่ได้ จนได้มาที่บ้านซินเดอเรลล่าและได้พบกับซินเดอเรลล่าหลังจากที่ถูกแม่เลี้ยงขังไว้แต่หนูก็ช่วยเอาไว้ได้ แต่แล้วซินเดอเรลล่ากลับใส่ได้ ซินเดอเรลล่าจึงดีใจมากๆ และหลังจากนั้นก็ได้แต่งงานกับเจ้าชายอย่างมีความสุข